เย้มากินเสร็จเรียบร้อย มาลองกินแบบสดมันน้ำเหมือนเราก็เทนะคะ ทอดทอดเลยทอดทอด เอาไปเถอะ เอาไป
อร่อยไหม โอ้โห นี่มันคืออะไร เนื้อย่างเหรอ
โอ้ โอ้ยร้อน แม่ดูเปล่าร้อน
อ่ะแบมเป่าให้หน่อยเร็วไข่มุกโดนเตาร้อน เร็วโดนเตาร้อนเร็ว
ร้อนนะแม่
เอาเป่าให้แบมเป่าเอาแบมฉีดยาแบมเป็นหมอหน่อยสิโอ้โดนเตาร้อนลวก
แย่
เสร็จแล้ว
เจ็บอ่ะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห ก็ไม่ระวังใช่ไหมล่ะ ฮะแล้วไข่มุกไม่ระวังไงใช่ป่ะแบมแล้วทำความร้อนต้องระวังใช่ไหมแบม ใช่ไหม ถ้าหนูทำอะไรเกี่ยวกับความร้อนหนูต้องระวังโอ้โอ้โอ้ เป็นไงคะมือพองเลยนะแบมเนอะ แบมฉีดยาเร็ว โอ้ต้องฉีดยา แล้วก็ต้องระวัง กินอะไรก็ต้องระวัง
โอ้ยร้อนอ่ะ เป็นแดงร้อน ไหม ไหนนะ เสร็จแล้วค่ะ โอ๊ย
ร้อนไหม เห็นไหม มันร้อนใช่ไหมเอาหัวไปนาบได้ไงอ่ะ ไม่ได้
แม่พ่อค่ะ แม่พ่อคะ แม่ตบหนูให้หน่อยไม่หมดมัน
โอ้โหแดงเลยใช่ไหม ไม่ต้อง
ร้อนเหรอแม่ร้อนเป็นแดงเลยเนี่ย เป็นแดงแบบสีแดงอะ แดง แดงมันหัวแดงมันเนี่ย
หูพองเลย คุณหมอต้องหาอ่ะ
แล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
ไม่ทัน อันนี้อะไรด้วย
เอานี่ไปด้วยเอาไปโทรศัพท์หาด้วยเร็ว แน่ ไข่มุก